สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน ครับก็วันนี้เป็น paper ตัว True นะครับ เรายัง maintain buy นะครับ target ที่เราให้คือ สิบสามบาทยี่สิบ นะครับจะเห็นว่าราคาหุ้น True นะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับธีมที่เรา push ตัว True ไปก่อนหน้านี้เรามองว่ามันเป็น laggard ของ Advance นะครับก็ชัดเจนนะครับ Advance มี correction ตัว True ทำ new high ที่ราคาเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ถามว่าเราเอาไงต่อนะครับเอ่อต้องบอกว่าณราคาปัจจุบัน True ก็ยังถือว่าถูกกว่า Advance นะครับและก็ยังถูกเมื่อเทียบกับ เอ่อ EBITDA growth ของเขาในปีหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเห็นราคาหุ้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอ่อ อี วี per EBITDA ในปี สองพันยี่สิบห้า คือประมาณ แปด เท่านะครับเทียบกับ Advance นะครับ Advance เนี่ย อี วี per EBITDA ประมาณ แปดจุดห้า นะครับแล้วถ้าเกิดเทียบกับ growth ของเขาเองเนี่ยก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นมองทุกมิติเนี่ย True เนี่ยยังถูกอยู่นะครับ ธีมที่เรา push ตัว True ตอนนี้เราไม่ใช่ push เรื่องของธีม turnaround ละนะครับเราคิดว่าปีนี้เนี่ยจะเห็นเรื่องของการ turnaround ซึ่งไตรมาสสามที่เราทำ earning preview มาวันนี้เนี่ยก็ confirm ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ True เนี่ยประกาศผลประกอบการในแง่ของ core เนี่ยเป็น core profit ทั้งปีนะครับแต่ธีมที่เราคิดว่าจะเป็นธีมต่อไปสำหรับตัว True นะครับจะเป็นเรื่องของ growth stock นะครับ earning ปีหน้าเราคิดว่าโต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ upside ในเรื่องของการลดหนี้อย่างที่เราเคยไฮไลท์ไปใน paper ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นตัว True เนี่ยเราคิดว่า long term เนี่ยยังไงภาพยังเป็น up trend อยู่นะครับก็ยังเป็น maintain buy ที่เราเห็น target ที่เราให้ที่ สิบสามบาทยี่สิบ earning ในไตรมาสสามที่เราทำ earning preview ออกมานะครับ earning จะมี momentum นะครับนอกจากเป็นไอ้ตัว profit แล้วเนี่ย earning จะมี momentum จาก คิว สอง นะครับเราทำว่า core profit ของ True เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย นะครับ turnaround จากที่ loss ในไตรมาสสามปีที่แล้วที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับและโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนย้ำนิดนึงนะครับกับอาทิตย์กับนักลงทุนนะครับว่าไตรมาสสามนะครับปีนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็น low season จริงๆนะครับทั้งฝนตกเยอะทั้งน้ำท่วมคนที่เอฟเฟกต์จริงๆเนี่ยคือเอ่อลูกค้าที่เป็นบัตรเติมเงินเวลาเขาจะออกไปเติมเงินโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีปัญหาทั้งในแง่ของฝนตกแล้วก็น้ำท่วมนะครับอันนี้เอฟเฟกต์แน่ๆภาพก็คือว่า sector นี้จะเจอภาพของการที่รายได้ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยมันจะไม่โตเมื่อเทียบกับไตรมาสสองนะครับแต่สิ่งที่ True เนี่ยทำให้ earning มันมี momentum quarter on quarter เนี่ยคือการลด cost นะครับเรารู้อยู่แล้วว่ารวมกับตัวตัว True รวมกับ ดี แท็ก เนี่ยมันมี cost ให้ลดลงมหาศาลนะครับ เอส จี แอนด์ เอ นะครับลดในเรื่องของไอ้ตัว marketing expense ลดในเรื่องของคนนะครับตัวเอ่อ impairment ที่อาทิตย์คอยถามว่าเฮ้ยมันมีไอ้ตัว extra ออกมาทุกไตรมาสอันเนี้ยมันเป็นการลดเรื่องของไอ้ตัว network OPEX นะครับค่าใช้จ่ายเรื่องของ network เรื่องของ depreciation พวกเนี้ยมันเลยทำให้ตัว True เนี่ยมันมี wild card ทำให้ earning ในไตรมาสสามเนี่ยมันสามารถโตได้ต่อเนื่องจากไตรมาสสองนะครับอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็น key highlight สำหรับตัว True เลยในไตรมาสสามถ้าเกิดว่า earning ของเราถูกนะครับในไตรมาสสามเนี่ยแปลว่าเก้าเดือน True จะมี earning หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast เรามองว่าปีนี้จะมี earning ประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับเรายัง maintain อยู่เหตุผลเพราะว่าในไตรมาสสี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นไตรมาสที่ฤดูกาลเนี่ยเป็นเป็น favor สำหรับกลุ่ม ไอ ซี ที เลยนะครับ earning จะสูงธรรมชาติอยู่แล้วพร้อมกับ benefit ของ iPhone สิบหก จะเข้ามานะครับปีหน้า True ยังโตได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ อาร์ พี ยู Labor Cost Saving นะครับเพราะฉะนั้นเรายังเรายังเชื่อนะครับว่า True เนี่ยตอนนี้ earning ยังอยู่ในภาพของ uptrend อยู่นะครับราคาไม่แพงอย่างที่เราบอกไปมุม อี วี ไปไม่ได้ EBITDA growth ยังเอื้อให้ True เนี่ยสามารถจะ relate จากราคาปัจจุบันได้นะครับก็เป็น maintain buy target สิบสามบาทยี่สิบ ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่บอลครับแหมเสียดายวันนี้เราไม่ได้มานั่งพูดคุยกันนะนะครับไม่งั้นก็คงได้ ซักไซ้กันในหลากหลายประเด็นนะครับคือตลาดเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
challenge พอสมควรในส่วนของตัว True นะครับพี่บอลก็คือ ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ยังยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับว่าเอ๊ะราคาหุ้นมันจะไปอย่างที่พี่บอลคาดหมายกันหรือเปล่านะครับอ่ะพี่บอลก็พิสูจน์ให้เห็นหลายรอบหลายไตรมาสแล้วนะครับว่าสิ่งที่พี่บอล
ครับ
call เนี่ยมันถูกทางมาตลอดเมื่อวานนี้ก็ทำ high ทำ high นี่ในรอบแบบ ย้อนหลังกลับไปผมไม่เคยเห็นราคานี้ของหุ้น True มาก่อนในประมาณ ห้าหก ปีย้อนหลังนะพี่บอล นะครับ อ่ะ
ครับ
วันนี้เอาประมาณนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเรามานั่งคุยกันซักไซ้กันดีกว่านะครับพี่บอล
ครับผม ได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาทิตย์ขอบคุณครับนักลงทุน